ว่าด้วยภาระ3อย่าง คำว่ามุนีนั้นเป็นผู้ปลงภาระลงแล้ว พ้นขาดแล้ว อธิบายว่า คำว่าภาระได้แก่ ภาระ3อย่าง คือ 1. ขันธภาระ 2. กิเลสภาระ 3. อภิสังขารภาระ ขันธภาระเป็นอย่างไร คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ในปฏิสนธิ นี้ชื่อว่าขันธภาระ กิเลสภาระเป็นอย่างไร คือราคะโทสะโมหะ อกุศลาภิสังขารทุกประเภท นี้ชื่อว่ากิเลสภาระอภิสังขารภาระเป็นอย่างไร คือปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารอเนญชาภิสังขาร นี้ชื่อว่าอภิสังขารภาระ เมื่อใดขันธภาระกิเลสภาระ และอภิสังขารภาระ มุนีละได้เด็ดขาดแล้ว ตัดรากถอนโคนเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้ว เหลือแต่พื้นที่ ทำให้ไม่มี เกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ เมื่อนั้นมุนีนั้นตรัสเรียกว่าเป็นผู้ปลงภาระลงแล้ว คือ ผู้มีภาระ ตกไปแล้ว มีภาระอันปลดแล้ว มีภาระอันปล่อยแล้ว มีภาระอันวางแล้วมีภาระอันระงับแล้ว